ผมจะลองไฟฉายของผมนะ โอ้โห สวัสดีครับพบกับของต้องมี ARTY D.I.Y กันอีกหนึ่งคลิปนะฮะ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่อีกแล้วนะฮะ เพิ่งเข้ามาจากจีนเลยนะครับพอดีติดหลังปีใหม่นะ เป็นอะไรกันนั้นเรามาดูเลยครับ นี่เลย เป็นไฟ LED ครับผม เป็นไฟสปอตไลท์นะฮะ ตัวนี้เป็นกึ่งกึ่งไฟสนามได้เลยนะฮะ เท่าที่ผมทดสอบลองดูกลางคืนก่อนมาถ่ายทำคลิปเนี่ย มันสว่างมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์แบตแบบ Makita นะครับ สามารถใส่แบตทรง Makita หรือว่าซ็อกเก็ต เอ็ม ที นี่นะฮะ ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแบตแบบไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใช้แบตประมาณนี้นะฮะ ทดสอบเลยนะครับ มันก็สามารถใช้งานได้ดีครับนะฮะครับตัวนี้ก็ง่ายๆครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็แค่ใส่แบตแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ มาพูดถึงเรื่องสวิตช์นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟได้สองระดับนะครับ ก็มีระดับหนึ่งและระดับสอง ระดับหนึ่งเนี่ยฮะ จะเปิดแค่แถวล่างด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นชิปเม็ดไฟ LED นะครับ ทั้งหมด สี่สิบแปด ชิปนะครับ แบ่งไปด้วยช่องละ สิบสอง นะครับ ก็คือ สิบสอง สี่แถวก็เป็น สี่สิบแปด ชิปนะครับ และถ้าเปิดเป็นเบอร์สองนะครับ ก็จะเปิดสองชั้นเลยนะครับ บนกับล่าง ด้านบนนี่นะครับ จะเป็นชิป LED สามสิบหก ชิปนะครับ ช่องละ สามสิบสอง แถวนะครับ ก็เป็น สามสิบหก นั่นเองนะครับ เพื่อนๆนะฮะ การใช้งานก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ซับซ้อนเลยง่ายๆนะครับ simply มากๆ ตัวนี้เป็น LED อย่างเดียวนะครับ ไม่มีช่องชาร์จแบตมาให้นะครับ ด้านหลังตัวนี้วัสดุเป็นโลหะนะครับ สำหรับการระบายความร้อนเวลาเปิดใช้งานอย่างยาวนานนะฮะ ตัวนี้แบตเตอรี่ สอง แอมป์อาว นะครับ ผมเปิดได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ที่เบอร์สองนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย เปิดได้อยู่ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีโดยประมาณนะครับ ก็ถือว่ากินไฟพอสมควรนะครับ แล้วก็มีความร้อนพอสมควร แต่ว่าไฟที่ได้ส่องสว่างเนี่ยถือว่าสว่างเลยนะครับ ส่วนเรื่องราคานี่นะฮะ ไม่แพงนะครับ ราคานี่นะฮะ ถือว่าถูกมากๆ ถ้าเทียบกับของที่มีขายอยู่ในไทยพร้อมส่งนะครับ
ครับยังไงเดี๋ยวเราลองมาทดสอบให้ดูกันนะครับ ว่าแสงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ
ครับ สภาวะแสงน้อยนะครับ ไม่มีแสงเลย พี่ๆก็ทำงานกันมืดๆนะ สุดยอดครับ อันนี้แสงเบอร์หนึ่งนะ แสงต่ำ เดี๋ยวผมลองเบอร์สองนะ ว้าว สุดยอดครับ ไฟฉายสปอตไลท์กลางแจ้งตัวนี้ใช้งานดีนะครับ เดี๋ยวลองลองดู จำดีไหมพี่ ใช้ได้เลยนะ โอเค ลองดูลองดู เดี๋ยวผมวางไว้เปิดไว้ มีแสงสวยงาม นี่นะครับ ไฟฉายตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ วันนี้พี่ๆเขามาตัดต้นไม้ในหมู่บ้านให้กันนะครับ แสงสวยงามเลย สว่างจ้าใช้ได้นะครับ เยี่ยมยอด สามารถปรับก้มเงยได้นะครับตัวนี้ โอ้โห พี่ๆก็ทำงานสะดวกเลยนะครับ ใช้งานได้จริงนะงานจริงนะครับตัวนี้ จำเลยครับ สว่างชัดเจนครับ โอ้โห สุดยอด แสงแจ่มมากครับตัวนี้
ครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับกับไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะฮะก็ราคาไม่แพงนะครับแค่หลักร้อยนะครับแต่เพียงเพื่อนๆอาจจะต้องรอสั่งมาจากจีนสักระยะหนึ่งนะครับเร็วสุด เจ็ด วันนะครับสูงสุดก็น่าจะไม่เกินประมาณ สิบสอง วันถึง สิบสี่ วันนะครับก็จะได้รับของแต่ก็ถือว่าไม่แพงนะฮะร้อยกว่าบาทแต่ได้แสงสว่างขนาดนี้และอย่างแล้วเราใส่แบตเรียบร้อยเนี่ยนะฮะมันก็สามารถตั้งได้อะไรได้นะครับปรับมุมก้มมุมเงยได้นะฮะก็ง่ายๆครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะฮะตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับแต่ว่าจะทนทานไหมนั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็เป็นปกติของ แอล อี ดี ครับขึ้นอยู่กับการใช้งานมันก็คือมีชั่วโมงการใช้งาน run time ของมันนะฮะถ้าสมมติว่าชั่วโมงการใช้งานเราเยอะนะฮะมันก็เสื่อมสภาพไวนั่นเองก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ในราคาแค่ไม่เกินสองร้อยบาทที่ผมได้มาตัวนี้นะฮะถือว่าดีนะครับก็ขึ้นอยู่กับโค้ดส่วนลดของเพื่อนๆด้วยนะครับเช่นเคยครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกนั้นสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ